สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกุมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องสุนัขกินข้าวค่ะ ว้าย วิ่งได้สี่รอบ เกือบตายค่ะพี่น้อง คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วค่ะ FC ค่ะ มาให้อาหารน้องสุนัขค่ะ แอะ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 ทำไมล่ะวันเนี้ยทำไมงอนล่ะลูก หนูเป็นอะไรคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ น้องสุนัขตัวหนึ่งไปแยกไปกินอยู่คูคนาอยู่คันนาค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ นาคูมพันธุ์นาแดงน้องเขยไถเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีการปรับคันปรับนาสองแปลงเป็นหนึ่งแปลงด้วยค่ะ ข้างบนค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณน้าแดงน้าบุญเกิดวรรณานะคะ น้องเขยคุมพันธ์ค่ะ เตรียมที่จะ อันนี้คือไถดะนะคะ ไถดะ ไถรอบที่หนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไถแปรแล้วก็คาด แล้วก็วานค่ะพี่น้อง ตามลำดับขั้นตอน ตอนนี้ไถดะไว้ก่อนค่ะกำจัดวัชพืช ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะฮ้อนฮ้อนพี่น้องวิ่งแค่สี่รอบนะเหงื่อแตกเลยค่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยค่ะ แต่ครูพันธ์ก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้อาหารน้องสุนัขคุณสำริดตุลากันมาคนเดียวค่ะ เมื่อ2-3 วันที่ผ่านมาเพราะครูพันธ์ติดภารกิจค่ะ ติดงานสัมมนา แล้วก็ฝนตกด้วยค่ะ มาไม่ได้ค่ะ วันนี้ก็ได้โอกาสดีฝนไม่ตก แต่ก็มาค่ำแต่ก็ยังดีที่ได้มาถ่ายทำน้องสุนัขกินข้าวไปฝาก FC ค่ะ แล้วก็จะได้มาวิ่ง ตอนนี้วิ่งได้สี่รอบแล้วค่ะ FC ค่ะ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เราจะต้องวิ่งต้องออกกำลังกาย ถือว่ามีความสำคัญกับชีวิตของเรานะคะ สุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรง ก็เป็นผลดีกับร่างกายของเราค่ะ ถ้าเราแข็งแรงเราก็สามารถที่จะดูแลคนรอบข้างได้ดี ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลคุณสามี ดูแลครอบครัวได้ดีค่ะ แต่ถ้าเราสุขภาพไม่ดี ก็ดูแลคนรอบข้างได้ไม่ดี เพราะนั้นเราต้องสุขภาพมาอันดับหนึ่งค่ะ หลังจากที่เสร็จภารกิจเสร็จงานสัมมนา ภูมิพันธ์ก็นี่ค่ะ ได้มาวิ่ง ออกกำลังกายได้เหงื่อก็โอเคค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง คลิปน้องสุนัขกินข้าวก็จะอัดประมาณ6 นาทีค่ะ ให้ FC ดู แล้วก็จะไปวิ่งต่ออีกสัก6 รอบ วิ่งอีกสัก6 รอบก็กลับบ้านค่ะ เพราะว่ามืดแล้วค่ะ กลับบ้านก็ไปให้อาหารน้องแมวที่บ้าน น้องแมวที่อยู่ในบ้านแล้วก็น้องแมวอยู่หลังบ้าน ภารกิจโคมพันค่ะ อย่าทะเลาะกันนะลูก เราต้องรักกันนะคะ อย่าทะเลาะกันนะคะ ห้ามทะเลาะกันลูก เริ่มมืดแล้วค่ะ FC ค่ะ แต่วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ วันนี้ฝนไม่ตก ไปแล้วคุณสำริดตุลากันจะไปกลับรถค่ะ ไปกลับรถ เพราะว่ามืดแล้วค่ะ รีบกินค่ะลูกแม่ รีบกินค่ะลูกขาดูแลน้องสุนัขด้วยค่ะพี่น้องเด้อดูแลสัตว์รักและเมตตาต่อสัตว์ได้บุญได้กุศลด้วยกันค่ะ FC ค่ะน้องสุนัขที่อยู่นาคุมพันมีทั้งหมด8 ตัวค่ะ มี8 ตัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็จะมีทะเลาะกันบ้างตามภาษา แต่ก็รักสามัคคีกันดีค่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อน7 ตัวค่ะ คุมพันตั้งชื่อให้เรียบร้อยหมดทุกตัวแล้วค่ะ มีทองขาว ทองขาวเทา ทองแดง1ทองแดง2ทองเทา1ทองเทา2ทองดำ1ทองดำ2แล้วก็ทองขาวค่ะ มีทั้งหมด8 ตัวค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้น้องสุนัขกินข้าวนานหน่อยค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะกินกี่นาที หมดหรือยังล่ะลูกแม่ หมดหรือยังคะโอเคค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ